ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยคณะถวายสักการะสมเด็จพระวรรณรัตน์เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปี วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่าถวายอาคารดวงดาราและพิธีถวายข้าวสารความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษจัดสัมมนาพิเศษอบรมความดีสากลและห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย และที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ณเมืองสวิส ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ DMC News ประจำวันพุธที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ และ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้อยู่กับคุณภัทรพรศิลปาจารย์ และดิฉันสุชัชยาเจรากรณิตค่ะ
ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมคณะถวายสักการะสมเด็จพระวรรณรัตน์ เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ
เจ้าพระคุณ
นายสมเกียรติสรลำผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
สมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคม
และนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์
รองนายกรัฐมนตรี
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการ
พร้อมด้วยข้าราชการ ฝ่ายบริหารรัฐรัฐบาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าถวายสักการะสมเด็จพระวรรณรัตน์
ได้โปรดเป็นพลังอำนาจดลบันดาล ให้เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ ขอนมัสการมา
คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ด้วยความเคารพยิ่งครับ งาน
กรรมการมหาเถรสมาคม
มงคลครบรอบ
รักษาการเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต
วันเกิดวาระหนึ่ง
แม่กองธรรมสนามหลวง เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปี สมเด็จพระวรรณรัตน์มีนามเดิมว่าจุล พราหมณ์พิทักษ์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งหลังอุปสมบทได้ศึกษาพระปริยัติธรรม จนสอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค จากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ด้านตำแหน่งการปกครองคณะสงฆ์เป็นคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตแม่กองธรรมสนามหลวงเป็นต้น ทั้งนี้ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมเด็จพระวรรณรัตน์ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระพรหมมุนี ได้ปฏิบัติหน้าที่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ นั่งพระเสลี่ยงกลีบบัว และราชรถน้อย อ่านพระอภิธรรมนำขบวนพระอิสริยยศในการเคลื่อนพระศพ จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทสู่พระเมรุ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ส่วนภาระหน้าที่พิเศษ ยากที่จะหาผู้ใดทำหน้าที่นี้ได้ในยุคปัจจุบัน คือได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคม เป็นผู้ตรวจสอบการคำนวณปฏิทินหลวง และให้ความเห็นก่อนที่จะประกาศใช้ในแต่ละปี
ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายค่ะ เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ พระเทพยานมหามุนี เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย มอบหมายให้พระภาวนาวิริยคุณ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกา และคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช อดีตเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก และอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร ณ ศาลาการเปรียญ วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร โดยมีพระพรหมสุธี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค สิบสอง และรักษาการเจ้าอาวาสวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร เป็นประธานในพิธี ภายในงานค่ะ พระภาวนาวิริยคุณ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระสงฆ์จำนวนสี่รูป สวดพระอภิธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายเครื่องไทยธรรม และในโอกาสนี้ พระภาวนาวิริยคุณ ได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล และกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศล นอกจากนี้ทางวัดสะเกตจะได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาน หรือทำบุญครบ ห้าสิบ วัน ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ และบำเพ็ญกุศลสตมวาน หรือทำบุญครบ หนึ่งร้อย วัน ในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้
สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม กรุงเทพมหานคร จัดพิธีบำเพ็ญกุศลวันศาสนศึกษา ปีที่ ยี่สิบสาม และวันบูรพาจารย์ แสดงมุทิตาพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมประโยค หนึ่งสอง และปริญญาธรรม เก้า ประโยค ณ สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลวันศาสนศึกษาปีที่ ยี่สิบสาม และวันบูรพาจารย์ แสดงมุทิตาพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมประโยค หนึ่งสอง และปริญญาธรรมประโยค เก้า ฉลองศาสนศาสตร์บัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต โดยได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เป็นประธานในพิธี โดยมีนายวิเชษฐ์เกษมทองศรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งกล่าวว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม มีพระภิกษุสามเณรศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แก่แผนกธรรม นักธรรมชั้นตรี โท เอก จำนวน สี่สิบเก้า รูป แผนกบาลีตั้งแต่ประโยค หนึ่งสอง และปริญญาธรรมประโยค เก้า จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง รูป ระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี โท และเอก จำนวน สิบเอ็ด รูป ดังนั้นปีการศึกษานี้จึงนับเป็นมงคลดิถี มีพระภิกษุมหาปริญญาในสำนักเรียน สามารถสอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค จำนวน สอง รูป ดังนั้นสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม จึงได้จัดงานมุทิตาในครั้งนี้ ซึ่งนับว่าเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่ง แก่สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม นอกจากนี้ภายในงานยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษา แด่พระภิกษุสามเณร สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม พร้อมมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบผ่านธรรมศึกษาอีกด้วย
ค่ะเรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับทางศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีค่ะจัดพิธีทอดผ้าป่าถวายอาคารดวงดาราและพิธีถวายข้าวสาร ภายในงานพระอาจารย์บัณฑิตธีรวโรนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและเจริญสมาธิภาวนาทำใจให้ใส ไว้ที่ศูนย์กลางกาย เมื่อพร้อมทั้งกายและใจกันแล้วนะคะพระมหาดอกเตอร์สมชายฐานวุฒโธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์เพื่อประกอบพิธีกล่าวคำถวายสังฆทาน กล่าวคำถวายคิลานะเภสัชและพิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร ส่วนพาดป่ายค่ะคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญได้นำขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีจากนั้นจึงได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่ากล่าวคำถวายอาคารดวงดารา กล่าวคำถวายตู้เตียงกล่าวคำถวายเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและกล่าวคำถวายที่ดิน จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญและเปิดสื่อประมวลภาพ ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ร่วมพิธีเปิดป้ายอาคารดวงดารา ซึ่งพระมหาดรสมชายฐานวุฒโธ ท่านเป็นประธานสงฆ์นำอธิษฐานจิต พร้อมทั้งกล่าวอนุโมทนาบุญและนำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมชมอาคารดวงดารา ซึ่งคณะผู้ร่วมงานต่างปลื้มปิติเบิกบานในบุญกุศลที่ได้ร่วมกันสั่งสมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ
ชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาในสังฆราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีบูรพามหาสังฆทานครั้งที่ สิบเอ็ด สำหรับพิธีบูรพามหาสังฆทานครั้งที่ สิบเอ็ด จัดขึ้นณอาคารปฏิบัติธรรม สิบ ปี วิทยาลัยพณิชยศาสตร์ เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา และเพื่อส่งเสริมให้คณาจารย์และนิสิตรวมทั้งประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสทำทานกับเนื้อนาบุญ คือพระสงฆ์จำนวนกว่า สิบแปด รูป อีกทั้งยังเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและส่งเสริมประเพณีของชาวไทย โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญมาไทยเก้า รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และนำกล่าวคำถวายสังฆทาน จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่องอานิสงส์ของการถวายสังฆทาน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรม พร้อมจตุปัจจัยด้วยความปลื้มปิติ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เรนา พงษ์เรืองพันธ์ คณบดีวิทยาลัยนานาชาติได้กล่าวว่า รู้สึกประทับใจมาก เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานบูรพามหาสังฆทาน ซึ่งเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมาก เห็นเด็กๆมาทำบุญก็ชื่นใจ ถือเป็นการเตรียมเสบียงบุญเพื่อติดตัวไปในอนาคตและอยากให้จัดกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมคะ ในวันที่ สิบเก้า กันยายนของทุกปี เป็นวันครูวิชาธรรมกายค่ะ เป็นวันที่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ได้ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา จนกระทั่งค้นพบศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งคือธรรมกาย และธรรมกายก็คือกายตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในวันนี้นะคะ DMC News ก็มีรายงานพิเศษความเป็นมาของวันครูวิชาธรรมกาย มาให้เราได้ติดตามรับชมกันค่ะ
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น
เห็นจำคิดรู้ทั้งสี่รวมที่หยุด กายมนุษย์ศูนย์กลางทางดื่มด่ำ ความรู้ซึ้งถึงหยุดเป็นจุดย้ำ หลักเห็นจำคิดรู้อยู่รวมกัน
คนเทพ
นับเป็นความโชคดีของชาวโลกอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้เจริญสมาธิภาวนาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนเข้าถึงพระธรรมกาย และเมตตานำความรู้อันประเสริฐนี้มาเทศสอนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อเปิดเผยความจริงของชีวิตให้ชาวโลกได้รับรู้และนำไปเป็นหลักชัยให้ชีวิตได้พ้นภัยในวัฏสงสาร นับเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมีมโนปณิธานที่จะปราบมารประหารกิเลส อันเป็นต้นแหล่งแห่งความทุกข์ทั้งปวง ดังนั้น นอกจากท่านจะได้รับการยกย่องบูชาให้เป็นครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายแล้วท่านยังได้ชื่อว่าเป็นพระผู้ปราบมารอีกด้วย ด้วยความกตัญญูบูชาธรรม ศิษยานุศิษย์ทั่วโลกจึงพร้อมใจกันหล่อรูปเหมือนของท่านด้วยทองคำ ซึ่งมีขนาดหนึ่งเท่าครึ่งขององค์จริง เพื่อประกาศเกียรติคุณของท่านให้ขจรกระจายไปทั่วโลก และให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ประจักษ์รับรู้สืบไป การหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรด้วยทองคำแท้ หล่อไปแล้วทั้งสิ้นหกองค์ เพื่อนำไปประดิษฐานณสถานที่สำคัญที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งหกแห่ง ซึ่งตั้งอยู่บนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานที่เกิด ณ แผ่นดินดอกบัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สอง สถานที่ออกบวช ณ วัดสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สาม สถานที่บรรลุธรรม ณ วัดโบสถ์บน บางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี สี่ สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรก ณ วัดบางปลา จังหวัดนครปฐม ห้า สถานที่ปักหลักเผยแผ่วิชาธรรมกาย ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร หก สถานที่สืบสานวิชาธรรมกาย ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ซึ่งกำลังจะมีพิธีอัญเชิญรูปหล่อทองคำของท่าน ไปประดิษฐาน ณ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนค้นพบวิชาธรรมกาย และปักหลักเผยแผ่วิชาธรรมกายอย่างไม่ย่อท้อ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้ทุ่มชีวี สืบสานวิชาธรรมกาย จนได้กำเนิดบุญยสถานในการเผยแผ่วิชาธรรมกาย นั่นก็คือวัดพระธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ทุ่มชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาและขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก สานต่อมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ เราในฐานะศิษยานุศิษย์จึงมีหน้าที่สำคัญยิ่ง นั่นก็คือปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้ และรักษาวิชาธรรมกายให้ดำรงคงอยู่ ไม่ให้สูญหายไปเหมือนในอดีตกาล การหล่อรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรด้วยทองคำแท้ ถือเป็นกุศโลบายชั้นเยี่ยม ที่จะดำรงวิชาธรรมกายไว้ ให้เป็นมรดกธรรมแก่อนุชนคนรุ่นหลัง ให้ได้มีโอกาสรู้จักและได้ประพฤติปฏิบัติจนเข้าถึงพระธรรมกาย รูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังอีกร้อยปีพันปีข้างหน้าหันมาสนใจอัตชีวประวัติของท่าน จนเกิดการเจริญรอยตามอย่างท่านสืบไป ในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกท่านมาร่วมงานบุญใหญ่ในพิธีอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ประดิษฐานณมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีและร่วมพิธีบูชาครูวิชาธรรมกายโดยพร้อมเพรียงกัน ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี DMC News รายงาน
เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรจากศูนย์สาขาต่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละศูนย์สาขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมงานบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ ในวันนี้ World News จะพาทุกท่านไปรับชมงานบุญในศูนย์สาขาจากโซนยุโรป ได้แก่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ และวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษจัดสัมมนาพิเศษอบรมความดีสากลและ ห้า ห้องชีวิต โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรพิเศษคุณสุปราณีเกวรินรองประธานพรรครีพับลิกัน ได้บรรยายและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเป็นต้นบุญต้นแบบในการทำความดีสากล ตามคำสอนของพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโว จนเกิดเป็นรูปธรรมขยายความดีในวงกว้าง โดยเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน และในโอกาสนี้พระอาจารย์สนธยาสุทธาโพได้กล่าวเปิดงานพร้อมทั้งได้แจ้งความสำคัญของงานสัมมนาในครั้งนี้ และยังให้กำลังใจในการทำความดีแก่สมาชิกเจ้าหน้าที่ภายในวัด รวมถึงสาธุชนที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย วัดพระธรรมกายลอนดอน วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล และวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ ด้านวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ณเมืองสวิส ภายในงานพระอาจารย์นำสวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งสมาธิก่อนที่จะประกอบพิธีเปิดโครงการปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์เพื่อให้ทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันอย่างเบิกบานใจ จากนั้นพี่เลี้ยงได้ปฐมนิเทศการอยู่ร่วมกันและกฎระเบียบต่างๆในเช้าวันรุ่งขึ้นได้ออกกำลังกายกิจกรรมสัมพันธ์และจัดสหวาระเดือนเกิดในบรรยากาศที่สบายสดชื่นส่วนภาคสายพระอาจารย์ได้เทศเรื่องหลักความดีสากลห้าประการและพระอาจารย์ยังได้สอบถามผลการปฏิบัติธรรมและความก้าวหน้าของการปฏิบัติธรรมอีกด้วย
ค่ะกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรทางศูนย์สาขาต่างประเทศ และก็ในประเทศด้วยนะคะที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้ส่งภาพงานบุญต่างๆมาให้เราเนี่ยได้ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ปลื้มปิติใจกันตลอดเลยนะคะ ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะคุณภัทรพรเราก็จะได้มาสั่งสมบุญใหญ่ด้วยกันนะคะในวันครูวิชาธรรมกายวันที่
ค่ะ
สิบเก้า กันยายนของทุกปีค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีพิธีอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรประดิษฐานณมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรวัดพระธรรมกายค่ะเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งพิธีก็จะมีการปฏิบัติธรรมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็เรียนเชิญทุกท่านให้มาตั้งแต่ในช่วงเช้าเลยนะคะมาเชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรากันค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนานะคะและก็กัลยาณมิตรที่นำมาฝากเราทุกท่านค่ะทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารงานบุญย้อนหลังนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แล้วก็สามารถส่งข่าวสารกิจกรรมงานบุญนะคะมาได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะและในวันนี้ดิฉันภัทรพรศิลปาจารย์
ดิฉันสุชัชยาจีรากรณิตพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านและกราบอนุโมทนาสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ